อ่ะค่ะ เรามาดูกันต่อเนื่องในเทปของ Entropy กันเลยนะคะ Entropy เราพูดถึงอะไรนะเมื่อกี้ความไม่เป็นระเบียบใช่ไหม อะไรก็ตามที่มันเป็นระเบียบมากขึ้น ก็จะมีค่า Entropy ลดลงนะคะ อะไรก็ตามที่มีความเป็นระเบียบ ไม่เป็นระเบียบมากขึ้น คือวุ่นวายมากขึ้น ก็จะมี Entropy มากนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น Entropy ก็จะมีความสัมพันธ์กับความไม่เป็นระเบียบ ในขณะเดียวกัน Entropy ก็มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิเช่นเดียวกัน เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเป็นไงคะ ความไม่เป็นระเบียบมากขึ้น ถ้าเป็นสถานะของสาร คนที่ Entropy เยอะที่สุดก็คือแก๊สนะคะ ถ้าจำนวนโมลเท่ากันนะคะ คนที่ Entropy เยอะที่สุดก็คือขนาดใหญ่ อย่างโมเลกุลกับอะตอมเป็นต้นนะคะ เราเรียนกฎข้อที่ 2 มาแล้วนะคะ ในตอนนี้เรากำลังจะเรียนกฎข้อที่ 3 ของเทอร์โมไดนามิกส์กันนะคะ กฎข้อที่ 2 เราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ กฎข้อที่ 2 เราเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง Entropy ของปฏิกิริยานั่นเอง แต่การคำนวณนะคะ หา Entropy เริ่มต้น Entropy สุดท้าย Entropy Product หรือ Entropy Reactant เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นค่า Entropy สมบูรณ์เนี่ยเราไม่สามารถคำนวณได้ ถูกไหม ทีนี้ถ้า เราทราบค่า Entropy สมบูรณ์ ก็จะทำให้เราสามารถคำนวณหา การเปลี่ยนแปลง Entropy ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่เนื่องจากนะคะไม่ต้องคำนวณโดยใช้สูตรที่กล่าวมาข้างต้น เราจะทำยังไงนะคะ ก็เลยมีว่าค่า Entropy สมบูรณ์ต้องอาศัยกฎข้อที่ 3 ของเทอร์โมไดนามิกเข้ามาช่วยอธิบาย ซึ่งกฎข้อที่ 3 ก็คือ Entropy ของของแข็งที่เป็นผลึกสมบูรณ์จะมีค่าเท่ากับ 0 เมื่ออุณหภูมิ 0 เคลวิน นะคะ กฎข้อที่ 3 ก็คือ Entropy ของของแข็งที่เป็นผลึกสมบูรณ์จะมีค่าเท่ากับ 0 ที่ 0 องศาเคลวินนะคะ กฎข้อที่ 2 คือการเปลี่ยนแปลง Delta H กฎข้อที่ 1 คือกฎอนุรักษ์พลังงาน โอเคค่ะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลง Entropy หรือ Delta H ก็คือเราพิจารณาอะไรคะ Delta H มีค่าเท่ากับ Product นะคะ Entropy ของ Product ลบ Entropy ของ Reactant นั่นเอง จากตรงนี้ปฏิกิริยาเคมีทั่วๆไปก็คือ A บวก B ได้เป็น C บวก D ถูกไหมคะ จากนั้นนะคะทำให้เราสามารถที่จะหาการเปลี่ยนแปลง Entropy ของปฏิกิริยาได้ว่านะคะจำนวนโมลของ C นะคะคูณกับ Entropy ของ C บวกกับจำนวนโมลของ D คูณ entropy ของ D ลบด้วย เริ่มมีเครื่องหมายลบแล้วนะ เพราะเรากำลังจะขึ้นที่สารตั้งต้นนะคะจำนวนโมลของ A คูณด้วย entropy ของ A บวกจำนวนโมลของ B คูณด้วย entropy ของ B จากตรงนี้นะคะ เราก็เลยสามารถเขียนเป็นสูตรทั่วๆไปได้ดังนี้ค่ะ Delta S นะคะก็คืออะไรคะ ผลรวมนะคะซิกมาตัวนี้ ก็คือผลรวมจำนวนโมลคูณกับ entropy ของผลิตภัณฑ์ ลบด้วยผลรวมจำนวนโมลคูณกับ entropy ของสารตั้งต้นนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคิดจาก entropy สมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมด entropy สมบูรณ์ของสารตั้งต้นทั้งหมด โดย n ที่คูณอยู่และ m ที่คูณอยู่ตรงนี้คือจำนวนโมลที่ปรากฏอยู่ในปฏิกิริยาที่ดุลแล้วนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในตารางที่แสดงให้ดูในที่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น entropy สมบูรณ์นะคะที่สามารถพบได้และหาได้นะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำนะมีค่าเท่ากับ 69.9 จูล per Kelvin โมลเห็นไหมคะ หน่วย per Kelvin มีเรื่องของอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องและโมล คุณจะเห็นว่าในกรณีและน้ำกับ ไอน้ำเป็นไงคะ แตกต่างกัน ไอน้ำคืออะไรเอ่ย แก๊ส ถูกไหมโบรมีนนะคะ liquid โบรมีนกับแก๊สโบรมีนเป็นไงคะ ต่างกันแก๊สสูงกว่า liquid นะคะเรามาดู diamond กับกาไฟบ้าง คุณจะเห็นว่า diamond นะคะกับกาไฟนะคะ กาไฟมีความไม่เป็นระเบียบมากกว่า diamond นะ เพราะ diamond เนี่ยมีความเป็นระเบียบมากกว่า ดังนั้น ค่า entropy ของ diamond จะน้อยกว่า ทั้งๆที่มีสถานะเป็นของแข็งเหมือนกัน นะคะ เป็นของแข็งเหมือนกัน อ่ะทีนี้เรามาดูมีเทน นะคะกับอีเทน ความแตกต่างคืออะไรเอ่ย เป็นแก๊สทั้งคู่เหมือนกันถูกไหม อ่ะเป็นแก๊สทั้งคู่เหมือนกันแล้วทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะ1โมลเหมือนกันเลย เพราะอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็นยังไงนะ ใหญ่ใช่ไหม ใหญ่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น S ก็จะมีค่ามากกว่าค่ะ นะคะ เหมือนกันฮีเลียมกับนีออน นีออนมีขนาดใหญ่กว่านะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเริ่มเข้าใจ entropy มากขึ้นแล้วนะคะ เราลองมาดูนะคะ เราจะต้องการคำนวณหาการเปลี่ยนแปลง entropy มาตรฐาน และดูความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานพันธะนะคะ เราจะสามารถหาการเปลี่ยนแปลง entropy สมบูรณ์ หรือ entropy มาตรฐานของปฏิกิริยาได้อย่างไรนะคะยกตัวอย่างปฏิกิริยาที่1นะไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับ1/2 โมลของออกซิเจนได้เป็นน้ำ จากความสัมพันธ์นะคะ ที่ว่า delta S 0เท่ากับ นะคะผลรวมของ delta S product ลบด้วยผลรวมของ delta S สารตั้งต้น จากนั้นคุณก็สามารถที่จะนำเอา entropy ของน้ำนะคะ ลบด้วยนะคะ entropy ของน้ำลบด้วยผลรวมของสารตั้งต้นสารตั้งต้นของเราคืออะไรคะแก๊สบวกด้วย1/2โมลของแก๊สออกซิเจน นะคะเอาค่าที่ได้จากตารางเมื่อสักครู่มาแทนค่านะคะพอเราแทนค่าเรียบร้อยเราจะได้ delta S สมบูรณ์นะคะของน้ำของปฏิกิริยาการเกิดน้ำขึ้นมานะคะของปฏิกิริยาการเกิดน้ำขึ้นมา อ่ะเราลองดูตัวอย่างที่2ค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะเป็นการเกิดอะไรคะมีเทนนะคะเกิดแก๊สมีเทนซึ่งแก๊สมีเทนเกิดจากคาร์บอนนะคะบวกกับ2ไฮโดรเจนนะคะโดยถ้าเราจะหา entropy สมบูรณ์หรือ entropy มาตรฐานของปฏิกิริยานี้ที่15องศาเซลเซียส1 atm ก็หาได้จากความสัมพันธ์เดิมก็คือ delta S 0เท่ากับ product ลบด้วยสารตั้งต้น ทีนี้เรามาดูว่าใครเป็น product ก็คือ ผลิตภัณฑ์ก็คือมีเทนถูกไหมสารตั้งต้นมี2ตัวก็คือคาร์บอนกับไฮโดรเจนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถเขียนได้ว่า entropy ของมีเทนลบด้วยผลรวมของ entropy คาร์บอนบวกกับ2โมลของ entropy ไฮโดรเจนนั่นเองนะคะจากตรงนั้นนะคะก็จะทำให้เราสามารถที่จะคำนวณค่าออกมาได้มีค่าเท่ากับลบ 80.8 จูลหน่วยเป็นอะไรคะ per Kelvin per mole นะคะ per Kelvin per mole นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อนำคาร์บอน1โมลทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจน2โมลจะเกิดเป็นแก๊สมีเทน1โมล จะมี entropy ของ ปฏิกิริยาลดลงไป 80.8 จูลนะคะ 80.8 จูล per Kelvin per mole นะคะลดลงนะคะ 80.8 จูล per Kelvin per mole เราลองดูตัวอย่างที่3นะคะเราลองดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3นี้นะคะเป็นปฏิกิริยาของแอมโมเนียนะคะแอมโมเนียแก๊สแอมโมเนียสลายตัวไปเป็นแก๊สไนโตรเจนกับแก๊สไฮโดรเจนจากตรงนี้ดูจากหัวลูกศรนะหัวลูกศรไปที่ไนโตรเจนกับไฮโดรเจนถูกไหมกลับกันกับที่เราเขียนมาก่อนหน้านี้คือการเกิดสารประกอบใช่ไหมคะไม่เป็นไรไม่ได้ยากนะคะค่อยๆคิด ทีนี้นะคะเราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ก็คือแอมโมเนียกับไฮโดรเจนถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะเป็น entropy ของ ไนโตรเจนบวกกับ3โมล entropy ของไฮโดรเจนลบด้วยอะไรคะ2โมลของแอมโมเนียเพราะแอมโมเนียเป็นอะไรเป็นสารตั้งต้นนะแก๊สแอมโมเนียเป็นสารตั้งต้น จากนั้นเราก็จะสามารถคำนวณหาค่า delta S naught ของปฏิกิริยาได้นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 198.3 จูล per Kelvin per mole ความหมายก็คือเมื่อเกิดแก๊สแอมโมเนีย 2 โมล เมื่อแก๊สแอมโมเนีย 2 โมลนะคะ แตกตัวเป็นแก๊สไนโตรเจน 1 โมล และแก๊สไฮโดรเจน 3 โมล จะทำให้ Entropy เพิ่มขึ้น 198.3 จูล per Kelvin per mole นั่นเองนะคะ โอเคนะ เริ่มเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของ Entropy แต่ว่าอยากจะให้ฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ Thermodynamics เป็นเรื่องไม่ยาก ค่อยๆทำความเข้าใจ ฟังช้าๆ และทำแบบฝึกหัดกัน ก็จะทำให้เราเข้าใจ Thermodynamics มากขึ้นนะคะ อย่าลืมติดตามใน part ถัดไปจะเรียนเกี่ยวกับพลังงานอิสระนะคะ